ขอเจริญพรวันนี้กลับมานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม ให้คุณครูที่สอนพระมาตั้งแต่ยังเล็กๆได้ทบทวน วิชาคณิตศาสตร์ บอกครูว่าแป๊บเดียวเกษียณแล้วนะหกสิบปีแล้ว วันนี้เราได้มองเห็นว่าเก้าอี้ที่ครูนั่ง และเก้าอี้ของครูเกษียณข้าราชการเกษียณทั่วประเทศวันนี้จะต้องว่างลง เพราะไม่มีใครนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้นานเกินอายุหกสิบปี ก็จะต้องลุกออกไป แต่แน่นอนเดี๋ยวก็มีคนใหม่มานั่งแทนที่ เมื่อช่วงกันยาตุลาเป็นช่วงที่ต้องมีการขยับกันทั่วประเทศคนหนึ่งออกไปคนหนึ่งเข้ามาแทนที่ แต่เราก็ได้เห็นอย่างหนึ่ง ว่าแม้นเก้าอี้ตัวนี้จะไม่มีครูคนเดิมของเรานั่งที่นี่ แต่คำว่าเกษียณ ก็ไม่เคยมีในคำว่าพระคุณของครู เมื่อพระคุณของครูไม่มีคำว่าเกษียณแล้ว วันนี้จึงให้เราท่านทั้งหลาย ได้มองย้อนกลับไปว่าใครบ้างหนอ เป็นผู้ที่เคยฝึกให้เราได้มีวิชาพอ ในการออกไปต่อสู้กับโลกที่โสมม กลับไปดูคุณครูของเราอันเป็นที่รัก ว่าครูเคยฟูมฟักทนุถนอมเราทั้งหลาย และวันนี้ครูยังบอกว่าแม้เกษียณโดยกาย แต่มีเวลาเมื่อไรก็จะกลับมาสอนลูกศิษย์ในโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ตามสมควร จึงขออนุโมทนากับคุณครูสาธุ